สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องลุงมาวินกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Great Architect EP ที่ 5 วันนี้พบกับสถาปนิกหญิง ระดับตำนานแห่งวงการสถาปัตย์ Zaha Hadid ก่อนจะรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านกดติดตามช่องของลุงมาวินด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ Zaha Hadid เธอเป็นสถาปนิกหญิงชาวอิรักอังกฤษ แนว Deconstruction และได้รับรางวัล Pritzker Prize ในปีคศ 2004 และได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน100บุคคลที่มีอิทธิพลในหมวดหมู่นักคิด จากนิตยสารไทม์ในปีคศ 2010 และมีผลงานสิ่งก่อสร้างที่โด่งดังไปทั่วโลกสำหรับประวัติของ Zaha Hadid เกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปีคศ 1950 ที่กรุงแบกแดดประเทศอิรัก และได้รับปริญญาทางคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอเมริกันแห่งกรุงเบรุตประเทศเลบานอน ก่อนที่จะเข้ารับการศึกษาต่อทางด้านสถาปัตยกรรมที่สถาบัน AIA ในกรุงลอนดอน และหลังจบการศึกษาเธอได้กลายเป็นหุ้นส่วนของสำนักงานสถาปัตยกรรมเมโทรโพลิแทน ทำงานร่วมกับเรมคูฮาร์ดสถาปนิกชื่อดังชาวเนเธอร์แลนด์ ซึ่งก็เคยเป็นอาจารย์ของเธอในปีคศ 1979 และเธอยังได้ก่อตั้งสำนักงานสถาปนิกของตนเองในกรุงลอนดอนในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1980 และเธอยังได้เป็นอาจารย์ในสถาบัน AIA อีกด้วย ในปีคศ 2004 Zaha Hadid ได้กลายเป็นสตรีคนแรกที่ได้รับรางวัล Pritzker Prize รางวัลทางด้านสถาปัตยกรรม ที่ใหญ่ที่สุด ก่อนหน้านี้เธอได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการอัศวินแห่งจักรวรรดิอังกฤษ สำหรับการอุทิศตนด้านสถาปัตยกรรม นอกจากนี้เธอยังเป็นกรรมการของคณะบรรณาธิการสารานุกรม บริแทนิกาอีกด้วย และน่าเสียดายที่ Zaha Hadid นั้นได้เสียชีวิตแบบกระทันหันในวันที่ 31 มีนาคมปี 2016 ที่ผ่านมา ชนิดผู้คนทั่วโลกด้วยวัยเพียง 65 ปี และสิ่งสำคัญที่ทำให้ทั่วโลกยกย่อง Zaha Hadid ให้เป็นตัวแม่แห่งวงการสถาปัตย์ เมื่อได้ยินชื่อของ Zaha Hadid เราเลยจะนำเสนอเหตุผลว่าทำไมเธอคนนี้ถึงถูกยกย่องให้เป็นสถาปนิกตัวแม่ของวงการ ลำดับแรกคือเอกลักษณ์ของเส้นสายในการออกแบบ จะเห็นได้ว่าลายงานของ Zaha Hadid จะมีฟอร์มและเส้นสายที่หวือหวา มีความแปลกตาหรือเรียกได้ว่ามีความฉีกกฎเดิมๆ และออกจะเป็นสไตล์ Neo Futurist หรือแนวคิดแบบล้ำยุค ซึ่งเส้นสายเหล่านี้ก็สร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้เธอจนได้รับยกย่องว่าเป็น Queen of the Curve หรือราชินีแห่งเส้นโค้ง ซึ่งเธอก็เป็นสถาปนิกคนแรก ๆ ที่กล้าสร้างสรรค์ผลงานแตกต่างจากงานสถาปัตยกรรมเลขาคณิตแบบดั้งเดิม เพื่อสร้างสถาปัตยกรรมใหม่ ๆ ที่น่าจดจำ ลำดับต่อมาคือโดดเด่นเห็นแล้วจำได้ เมื่อเห็นงานของ Zaha Hadid เชื่อว่าหลายคนก็คงพอจะเดากันได้ว่านี่คือผลงานของเธออย่างแน่นอน โดยไม่ต้องบอกชื่อของผู้ออกแบบมาเลยด้วยซ้ำ เนื่องจากผลงานของเธอหลาย ๆ ชิ้น งานของเธอจะมีความคล้ายคลึงกันด้วยเส้นสาย ฟอร์มที่มี character ที่ชัดเจน ซึ่งนอกจากจะมีความโดดเด่นเป็นที่น่าจดจำแล้ว ทุกๆงานของเธอยังมีที่มาที่ไปมีเรื่องราวในการสร้างฟอร์มอาคารที่น่าสนใจ โดยที่ Zaha Hadid เองเป็นสถาปนิกที่ออกแบบสไตล์ Deconstructionism หรือการออกแบบโดยไม่ยึดแบบแผนทำให้ผลงานของเธอมีความแปลกและหวือหวาจากที่เราเคยเห็นมาจากในอดีต เธอเป็นสถาปนิกหญิงคนแรกที่ได้รับรางวัล Pritzker Architecture Prize เธอเป็นผู้หญิงและเป็นชาวมุสลิมคนแรกที่ชนะเลิศรางวัลอันทรงเกียรติทางสถาปัตยกรรม Pritzker Architecture Prize ในปี 2004 ซึ่งรางวัลนี้เปรียบเสมือนรางวัลใหญ่ของวงการสถาปัตยกรรมเลยก็ว่าได้ จากผลงานที่เธอสร้างสรรค์และอุทิศตนเพื่อวงการสถาปัตยกรรม ยังทำให้เธอเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจาก Royal Institute of British Architects หรือ RIBA เทียบเท่าเหล่า Great Architect ที่เรายังคงเคยได้ยินชื่อมาบ้าง อย่างเช่น เลอคอร์บูซิเย มิสฟานเดอโร ทาดาโอ อันโด หรือเรมคูฮาร์ต และแนวความคิดล้ำยุคอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจากเส้นสายที่แปลกประหลาด ล้ำยุคล้ำสมัยแล้ว การผสมผสานการออกแบบเข้ากับเทคโนโลยีก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผลงานของ Zaha Hadid มีเอกลักษณ์ และล้ำสมัยอย่างที่เราได้เห็นกัน โดยเธอเป็นผู้เริ่มแนวคิด Parametric Design หรือการออกแบบโดยใช้อัลกอริทึมทางคณิตศาสตร์ และตัวแปร เพื่อช่วยในการสร้างฟอร์มให้เป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งเธอเป็นคนแรก ๆ ที่นำเทคโนโลยีในคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้กับการออกแบบ อย่างที่ไม่เคยมีสถาปนิกคนไหนทำมาก่อน Feminine Empowerment ด้วยวงการสถาปัตยกรรมสมัยก่อน ทุกคนจะมองว่าเป็นเรื่องของผู้ชาย ผู้ชายคงทำงานแบบนี้ได้ถนัดมากกว่า และในปัจจุบันถึงความคิดนั้นอาจจะเริ่มลดน้อยลง แต่เหล่า Great Architect ที่เราเห็นกันส่วนมาก ก็มักจะเป็นผู้ชาย แต่ชื่อเสียงและผลงานที่เต็มไปด้วยพลังของ Zaha Hadid ก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ไม่ว่าเพศไหนหากมีความตั้งใจและความทุ่มเทในการทำงาน อย่างตั้งใจและทุ่มเทของเธอ ให้กับวงการสถาปัตยกรรม ก็ทำให้เธอสามารถเป็นที่ยอมรับในวงการนี้ได้ในที่สุด จากนี้เธอยังเป็นแรงบันดาลใจและเป็นไอดอลให้กับใครหลาย ๆ คนอีกด้วย ความแข็งแกร่งเกินหญิงของ Zaha Hadid งานหลาย ๆ ชิ้นของเธอจะรู้สึกถึงพลังในการออกแบบด้วยฟอร์มเส้นโค้งที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอทำให้งานดูมีทั้งความเรียบง่าย อ่อนโยนและลื่นไหล แต่ในขณะเดียวกันก็มีความ strong ดูแข็งแรง และหนักแน่นด้วยโครงสร้างและเส้นสายที่หวือหวา เหมือนเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่ทำให้เกิดเป็นสถาปัตยกรรม สวยงามแปลกตา และมีชื่อเสียงดังที่เราได้เห็นกันในปัจจุบัน และวันนี้เราจะหยิบยกเอาผลงานบางส่วนของ Zaha Hadid มาให้ได้ชมกัน ไฮดราอาลีเยฟ Cultural Center ศูนย์วัฒนธรรมเฮดา อาลีเยฟแห่งเมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจัน อาคารรูปโค้งมนแห่งนี้ซาฮาฮาดิดได้ออกแบบมันเพื่อใช้เป็นอาคารจัดแสดงวัฒนธรรมของโซเวียตในเมืองบากู ประเทศอาเซอร์ไบจัน ศูนย์ไฮดาอาลีเยฟ ใช้เป็นที่จัดแสดงนิทรรศการต่างๆ ความโดดเด่นของอาคารนี้ นับว่าเป็นแลนด์มาร์ค จุดสำคัญของเมืองเลยก็ว่าได้ พิพิธภัณฑ์งานศิลปะแห่งศตวรรษที่ 21 National Museum of Contemporary Art and Architecture กรุงโรมประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นสถาบันแห่งแรก ในอิตาลีที่อุทิศให้กับผลงานที่มาจากแนวคิด ความสร้างสรรค์ร่วมสมัย โดดเด่นด้วยอาคารที่มีลักษณะโฉบเฉี่ยวล้ำสมัย การจัด space เพื่อใช้พื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่าอันเป็นเอกลักษณ์ของซาฮาฮาดิด London Aquatic Centre Queen Elizabeth Olympic Park กรุงลอนดอน ศูนย์กีฬาทางน้ำ เป็นสถานที่ใช้แข่งขันกีฬาว่ายน้ำ กระโดดน้ำ ระบำใต้น้ำ โปโลน้ำในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2012 สำนักงานท่าเรือแห่งใหม่เมืองอันทเวิร์ป ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำสเกลในเมืองอันทเวิร์ปประเทศเบลเยียม รูปลักษณ์ของอาคารดูโดดเด่นสะดุดตาเนื่องจากเป็นผลงานดีไซน์ของซาฮาฮาดิดนั่นเอง สถานีดับเพลิง Weitra Fire Station เยอรมนี เป็นผลงานสร้างชื่อหรือเส้นโค้งตวัดเกี่ยวทอดกับเสาสูง 48 เมตรของ เบอร์กิเซลสกีจัมอาจจะดูหวาดเสียวแต่เธอบอกว่ามันคือลูกผสมที่พลิ้วไหวระหว่างสะพานและอาคาร แสดงให้เห็นถึง speed เคลื่อนไหวขณะเล่นสกีครับ และนี่คือผลงานเพียงส่วนหนึ่งและ แนวความคิดการออกแบบของซาฮาฮาดิด จะจากกันไปวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องลุงมาวินด้วยนะครับ สำหรับ Great Architect EP ต่อไปจะเป็นใครก็ต้องรอติดตามกันชมกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ